แรกครับแล้วปีปีนี้ก็กะว่าว่าเล็งเล็งไว้ว่าว่าจะไปที่ญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ตรงไหนเป็นพิเศษคะ
ครับ
เต้นหรือร้องหรืออะไร
ก็ตอนนี้กำลังวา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 งอยู่ครับว่ามีอะไรบ้างนี่
เต้นไหมคะตอนตอน
ก็ยังครับผมว่าน่าจะตื่นเต้นตอนไปอยู่นี่แหละต้องรอก็รออีกทีเพราะว่ามันมันมันยังที่เป็นเป็น plan ที่ยังไม่ไม่ได้แน่นอนครับก็อยู่ในช่วงของการคุยอยู่ถ้า confirm อะไรเดี๋ยวแจ้งให้ทราบครับ
ต้องไปเมื่อไหร่ยังไงคือรู้คร่าวๆหรือยังว่าต้องไปเดือน
ยัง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 นะครับ
แล้วที่เกาหลีล่ะคะจะไปเมื่อไหร่
เอ่อเกาหลีก็จะมีของประชาสัมพันธ์เอเชียนเกมนะครับที่ต้องไปก็เป็นเดือนกันยาครับ
อืมตอนนี้ความพร้อมเป็นไงบ้างคะ
ตอนนี้ก็พร้อมนะครับก็พร้อมในส่วนหนึ่งนะครับก็กำลัง
เรื่องของเพลงเป็นยังไงบ้างครับเจมส์
ตอนนี้ก็ ผมหวังไว้ว่าว่าจะทำเพลงใหม่ด้วยที่ที่ไปงานนี้โดยเฉพาะ ใช่ครับ
ตอนนี้ได้คนแต่งหรืออะไรยังไง
<laughs> ตอนนี้กำลังคุยคุยอยู่ครับคุยอยู่แต่ก็
เป็นเพลงไทยหรือ
เป็นแนว
เป็นเป็นเพลงไทยครับเป็นเพลงไทย
แล้วมีเพลงเกาหลีไหมคะ
มีแล้วครับก็คงมีแค่นั่นแหละ <laughs> ใช่
อย่างในเรื่องโชว์ล่ะคะ
อ่ะ
performance อะไร
ครับก็มีมีทางอ่ามีพี่วิทย์ครับพี่วิทย์ เอ เอฟ หนึ่งนะครับได้ได้มีโอกาสมา choreograph ให้ด้วยในงานนี้
ได้มีการซ้อมการการเต้น
ตอนนี้เริ่มซ้อมถึงไหนแล้วคะ
ก็ซ้อมครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องไปซ้อมอีกใช่ครับก็ซ้อมอยู่เป็นเรื่อยๆครับช่วงนี้เป็นระยะระยะไป
ตื่นเต้นล่วงหน้าไหมคะเพราะมันก็เป็นแบบว่าโหระดับในเอเชียเหมือนกัน
แสดงสองรอบ
ผมนึกภาพไม่ออกอะเพราะว่าคนน่าเยอะเหมือนกันเพราะว่ามันเหมือนกับเป็นเป็น festival ของเขาด้วยครับ music festival ของเขาด้วยก็มีมีศิลปินดังๆเยอะแยะมากมายของที่ประเทศเกาหลีอะครับก็ไปก็ก็แอบตื่นเต้นตื่นเต้นอยู่
เตือนไปหน้าของเรา
แสดงที่ไทยและที่เกาหลี
ครับ
แสดงสองที่
อ่าใช่ครับมีสองที่ของที่ครับที่ไทยกับที่เกาหลี
ที่โปรเจกต์ที่จะมาประเทศไทยนะครับคืบหน้าไป
ก็อันไหนนะครับ
เกาหลีที่จะ
ที่ที่ อ๋อก็ในช่วงเดือนกันยาครับช่วงเดือนกันยาเหมือนเดิมก็เลื่อนมาครับจากจากจากที่เขามีมีปัญหานิดหน่อยแล้วก็เลื่อนมาครับ
อาเจมส์ล่าสุดเห็นบอกว่าจะมี fan meeting รอบสองแล้วเป็นไงบ้างคะตอนนี้ความพร้อมไปถึงไหนแล้ว
<laughs> ยังเลยครับ
อืม
ก็คือยังไม่แน่ใจว่าจะเกิดขึ้นในในช่วงไหนกันแน่ครับเพราะว่าตอนนี้ยังไม่ได้ถือเป็นการคุยยังไม่ยังไม่อะไรเลยครับ
แต่
อืมจริงๆ
แต่ก็ plan ไว้ว่า
แฟนๆไว้
มีการเตรียมแผนวางแผนไว้
จะมีใช่ไหมคะ
แต่ก็แต่ก็แต่ก็อยากอยากจะมีอยากจะมีอยากจะมี
แฟนคลับเรียกร้องหนาแน่นเลย
ครับเดี๋ยวผมจะเปิดแล้วก็ช่วยมาดูนิดนึงนะครับพี่พี่
เอ่อกลัวคนจะแบบมีเหมือนเรื่องเดิมไหมคะเรื่องบัตรมันจะแพงเหมือนเดิมหรือเปล่า
โอ้ยก็คงคงไม่หรอกครับเพราะว่าเดี๋ยวก็คงได้ได้เข้าใจอะไรกันกันมากขึ้นว่าเกิดเกิดอะไรขึ้นบ้างในงานนะครับ
อย่างรอบสองคนก็คาดหวังเรื่องโชว์เลย
ครับ เพราะว่ารอบนี้ผมก็ตั้งตั้งใจมากๆถ้าเกิดว่ามันเกิดขึ้นจริงๆแล้วก็ ผมผมหวังในเรื่องของโชว์เพราะว่า ลงไปคิดช่วยไปไปช่วย create ด้วยไปช่วยไปไปช่วยคิดด้วยว่าว่ามีว่ามีอะไรบ้างในโชว์นี้ที่อยากให้ให้เกิดขึ้นแล้วก็ดูดูมันสนุกมากสนุกมากมากขึ้นแล้วก็มีมีแบบว่าเล่นกับแฟนคลับที่มากขึ้นครับ
สำหรับคราวนี้
กระแสข่าวว่าพี่ปิ๊กส่งเราไปซ้อมเต้นซ้อมร้องซ้อมเต้นหนักมากเพื่อแก้มืออย่างครั้งที่แล้ว
โอ้โหก็ยังครับผมว่าก็ต้องเริ่มเดินไปเรื่อยๆเริ่มไปเรื่อยๆครับ
สำหรับคราวนี้จะมีอะไรเซอร์ไพรส์เป็นพิเศษมากกว่าเดิมไหมคะ
มีเซอร์ไพรส์แน่นอนครับ
อืม
แน่นอนแน่นอน
ว่าจะเป็น
ค่ะก็อย่างที่หนุ่มเจมส์บอกว่าเร็วๆนี้เนี่ยก็มีคิดที่จะไปทำโปรเจกต์พิเศษที่ญี่ปุ่นค่ะ
ค่ะ อืม
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยรอคุยรายละเอียดให้แน่นอนก่อนแล้วเดี๋ยวจะบอกอีกทีนั่นเองค่ะ ส่วนเร็วๆนี้ก็เช่นกันค่ะ จะบินไปร่วมงานเอเชียนเกมที่ประเทศเกาหลีหนุ่มเจมส์บอกเลยว่าประมาณเดือนกันยาแล้วก็มีความรู้สึกว่าครั้งนี้เนี่ยตื่นเต้นมากๆค่ะ เพราะว่าคนที่รอดูหนุ่มเจมส์เนี่ยที่เกาหลีเนี่ยต้องเยอะแน่ๆเลย แล้วก็รวมไปถึงแฟนมิทติ้งรอบสองเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยยังมีคุยๆไว้เช่นเดียวกันค่ะ แต่ว่ารายละเอียดเนี่ยยังไม่ค่อยอ่ายังไม่ค่อยแน่นอน แต่ว่าถ้ามีจริงๆเนี่ยรับรองว่ามีเซอร์ไพรส์พิเศษแน่ๆค่ะ หลายคนเนี่ยก็เพ่งเล็งเลยว่าบัตรต้องราคาแพงเหมือนครั้งแรกแน่นอนเขาบอกว่าไม่กลัวเลยว่าใครจะมองว่าบัตรราคาแพงแล้วแต่คนจะมองเองดีกว่าค่ะ
เอาเป็นว่าใครที่เป็นสาวกเจมส์จิก็เตรียมเงินไว้ซื้อกันได้นะจ๊ะกับเจมส์จิ
ค่ะ
meeting รอบสองนะคะอ่ะมาต่อที่สาวแต้วณฐพรของเรากันบ้างค่ะ เป็นอีกหนึ่งสาวสวยนะที่ไปร่วมงานเปิดช็อป เอ เอส ใหม่ล่าสุดนี้ค่ะ เจอตัวน้องแต้วนะคะมันก็มีเกี่ยวกับเรื่องของอักษรย่อตอเต่าค่ะ เกิดขึ้นตอนนี้ว่ากำลังนะคะแอบกิ๊กกักอยู่กับณเดชน์คูกิมิยะ หลายคนเลยมองว่าตอเต่าที่ว่าเนี่ยเป็นน้องแต้วนะคะ น้องแต้วได้ยินแบบนี้แล้วรู้สึกยังไงบ้างคะมีข่าวแอบกิ๊กกับณเดชน์แบบนี้กลัวไหมคะว่าแฟนคลับณเดชน์ยายาจะแอนตี้เรานะคะ แล้วกับข่าวที่เกิดขึ้นเนี่ยกลัวไหมคะว่าหวานใจตัวจริงของตัวเองเนี่ยอย่างหนุ่มต้นนะคะจะเข้าใจผิดหรือว่าเกิดอาการระหวาดระแวงนะคะ
ค่ะ อ่าฮะ
และตอนนี้กับหนุ่มต้นเนี่ยคบกันมาเข้าสู่ปีที่เท่าไหร่แล้วนะคะ ครอบครัวมีเร่งรัดให้พูดถึงเรื่องข่าวดีบ้างหรือยัง แล้วสุดท้ายเห็นว่าหนุ่มต้นเนี่ยนะคะกำลังจะเข้าสู่วงการแบบเต็มตัว แบบนี้น้องแต้วนะกลัวไหมคะ
อ๋อ
ว่าจะมีสาวๆเนี่ยมาขายขนมจีบแฟนตัวเองนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปฟังน้องแต้วเขาตอบค่ะ
สุดมีข่าวลงในเน็ตว่ามีณเดชน์กิ๊กกับนักนักนักแสดงคนหนึ่งอยู่ ซึ่งเขามีแฟนแล้วหลายคนก็เลยพุ่งเป้ามาที่เรา
ค่ะค่ะ อ๋อ
ยังไงคะ
ค่ะ ไม่ใช่เลยค่ะ
เออ
ค่ะแต่ว่าคือเต้าไม่ต้องพูดแต่ว่าทุกคนก็คงรู้ว่าไม่ใช่ค่ะเพราะว่าคือ ไม่รู้ดิไม่ใช่อ่ะ
อ่าพี่ต้นจะเข้าใจผิดไหม
อ๋อก็ก็คุยเล่าให้พี่ต้นฟังค่ะเขาเขาก็แบบเอ้ยเหรออะไรเงี้ยมีอย่างนี้ด้วยอะไรเงี้ย
อืม พี่ต้นว่าไงบ้างแบบน้อยมี
ไม่ค่ะเพราะเขารู้ว่ามันแบบขับๆอยู่แล้วอะค่ะ
เออน้อย อืม
พี่เขามีระแวงเราบ้างไหมอะคะ
ไม่ระแวงค่ะ
เออ
ไม่มีค่ะ
พี่ต้นกับณเดชน์ได้เคยเจอกันไหมคะแต้ว
เคยค่ะแบบแวบๆอะค่ะ ก็ดีค่ะเขาเขาก็แบบยังชมณเดชน์เลยค่ะว่าแบบโอ้โหหล่อมากอะไรอย่างเงี้ย
สำหรับเราพอมีข่าวมาเราได้คุยกับณเดชน์ยัง
ไม่ได้คุยเลยค่ะ
จะมีการไปคุยไปเคลียร์กันไหมว่าเรามีข่าวด้วยกันนะ
อ๋อไม่มีค่ะ
พอมีข่าวมามีกลัวแฟนคลับเด็กยายาจะแอนตี้เราไหมคะ
อ๋ออืมไม่กลัวค่ะเพราะว่าเราเรารู้ว่าทำอะไรค่ะ
พอมีข่าวมามีกลัวแฟนคลับเด็กยายาจะแอนตี้เราไหมคะ
อ๋ออืมไม่กลัวค่ะเพราะว่าเราเรารู้ว่าทำอะไรค่ะ
อืม
ค่ะก็มาดูที่เนี่ยแหละค่ะ <laughs> ค่ะ
กี่ปีแล้วคะแต้วกับความ
เอ่อเก้าปีค่ะ
มันหวานขึ้นมันหรือมันคงที่หรือมันยังไงไหม
ก็เหมือนเดิมค่ะ
อืม
ค่ะ
ทางฝั่งครอบครัวมีการเร่งไหมให้แบบเฮ้ย
อืมไม่ไม่ไม่
ปองดวงกันปองดองกันได้แล้วอะไร
ไม่เลยค่ะยังเด็กมากเลยค่ะค่ะ
อืมแต่อย่างฝั่งนู้นเหมือนครอบครัวไทยจีนเนาะว่าแบบอยากจะให้แต่งงาน
อ๋อไม่ไม่ค่ะไม่ไม่ไม่เร่งเลยค่ะคือยังเด็กมากทั้งคู่เลยค่ะ
อืมอืม
ไม่ค่ะ ไม่ค่ะ no ค่ะ <laughs> ถึงถึงถึง อ๋อไม่ไม่ได้คิดเลยค่ะเดี๋ยว
อืม
ต้องเจออะไรอีกเยอะค่ะค่ะ
อืมอย่างต่อจากนี้เขาได้เข้าวงการแล้วกลัวว่าเขาจะแบบมีสาวๆเข้ามารุมไหม
อืมอืมไม่ไม่กลัวค่ะก็รรอดูไปเรื่อยๆค่ะว่าเป็นยังไง
กลัวเวลาที่มีให้กันมันจะน้อยลง
อืม ไม่นะคะเพราะว่าคือเท่าที่ตอนนี้ก็ต่างคนต่างทำงานก็ไม่ได้เจออะไรกันเยอะเราก็ไม่ได้แบบว่าต้องการเวลาอะไรมากมาย
เรามีให้คำแนะนำเขาไหมแบบว่าชีวิตในวงการบันเทิงอะไร
โอ้ยไม่ค่ะเราก็คือก็ยังเรียนรู้ไปเรื่อยๆค่ะไม่ได้แบบว่าโหเชี่ยวชาญเลยขนาดนั้นค่ะ ค่ะ
เขาเกรงไหมแบบกับการที่จะต้องมาเป็นนักแสดง
อ๋อก็ก็ไม่นะคะเพราะว่าคืองานเขามันก็ไม่ไม่เป็นเหมือนแบบ comedy อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะเป็นอารมณ์อารมณ์ดีชิลๆมากกว่าค่ะเขาก็ดู happy กับการทำงานค่ะ
อืม
มาเคลียร์ข่าวแรกกันก่อนดีกว่าค่ะ เกี่ยวกับเรื่องของอักษรย่อนางเอกตอเต่าค่ะ ที่หลายคนมองว่ามีแฟนอยู่แล้วแต่แอบไปกิ๊กกักกับณเดชน์ของพี่เนี่ยนะคะ
ค่ะ เออ
น้องแต้วบอกว่าอันนี้ไม่ใช่แน่นอนค่ะ ไม่มีค่ะ กับพี่ณเดชน์ในกองเนี่ย take care ทุกคนค่ะ แล้วก็น่ารักไม่มีอะไรเกินเลยแน่นอนค่ะ มีข่าวกิ๊กกับณเดชน์แบบนี้นะคะ กลัวไหมกระแสแฟนคลับณเดชน์ยายาจะ anti นะคะ น้องบอกว่าไม่กลัวค่ะ เพราะยังไงก็ไม่ใช่เราอยู่แล้วค่ะ กับข่าวที่เกิดขึ้นแล้วกลัวไหมว่าหวานใจตัวจริงของตัวเองนะคะ จะเกิดอาการไม่เข้าใจหวาดระแวงอะไรประมาณแบบนี้เขาบอกว่าอันนี้หนูก็ไม่กลัวค่ะ
อืม
เพราะเขาก็เคยเจอกับณเดชน์มาแล้วค่ะเขายังชมเลยว่าพี่ณเดชน์เนี่ยหล่อด้วยซ้ำไปนะคะ
ค่ะ เออ
อ่ะในเมื่อเคลียร์กันไปแล้วถามต่อว่าปีนี้เป็นปีที่เท่าไหร่แล้วคะที่คบกับหวานใจมาเขาบอกว่าคบกับหนุ่มต้นมาเนี่ยปีนี้เข้าสู่ปีที่เก้านะเลขสวยแบบนี้นะคะ
โอ้โห
มีคนเชียร์หรือว่าเข้าไปหาผู้ใหญ่ยังเรื่องคุยเอ่อคุยเรื่องของข่าวดีนะคะ
อือหือ
น้องแต้วบอกว่ายังไม่มีเร่งรัดค่ะ แล้วก็ยังไม่เคยคุยด้วยกันค่ะ ยังไม่รีบค่ะ ยังขอทำงานอยู่แล้วก็ยังเด็กอยู่ค่ะ สุดท้ายค่ะมีข่าวว่าหวานใจของตัวเองเนี่ยนะคะ จะเข้าสู่วงการกลัวไหมคะว่าสาวๆในวงการเนี่ยจะตามขายขนมจีบ เพราะว่าหนุ่มต้นนะคะเข้าขั้นที่ว่าหล่อเทียบพระเอกได้เลยทีเดียวนะคะก็บอกว่าอันนี้หนูก็ไม่กลัวค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
ต้องรอดูกันต่อไปนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวช่วงนี้เราพักเบรกกันสักครู่ค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาติดตามรายการข่าวเด่นวันนี้ รายงานข่าวแจ้งว่าขณะนี้มีผู้ป่วยโรคนี้ทั่วโลกกว่า สามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ล้านคน และจะเพิ่มเป็น ห้าร้อยห้าสิบสอง ล้านคนในอีก สิบเจ็ด ปีข้างหน้า โดยร้อยละ แปดสิบ อยู่ในประเทศด้อยพัฒนา และประเทศกำลังพัฒนา ในส่วนของไทย ผลการสำรวจสุขภาพคนไทยอายุ สิบห้า ปีขึ้นไปทั่วประเทศ ครั้งล่าสุดในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง พบว่า คนไทยป่วยเป็นโรคเบาหวานกว่า สามล้านห้าแสนราย มีมากกว่า หนึ่งล้านสองแสนราย ที่ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นโรคเบาหวาน ทำให้ค่ารักษาพุ่งสูงถึง สี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเก้าสิบหก ล้านบาทต่อปี ส่วนผู้ที่เสียชีวิตจากโรคเบาหวานเฉลี่ยปีละเกือบ แปดพัน ราย แนวโน้มพบในเด็กมากขึ้น เนื่องจากขณะนี้เด็กไทยเผชิญความอ้วนและกินหวานมากขึ้น หากไม่มีการป้องกันควบคุมโรคที่ดีพอ คาดในอีก แปด ปีข้างหน้า ไทยจะพบกับผู้ป่วยโรคเบาหวานเพิ่มขึ้นถึง สี่ล้านเจ็ดแสนราย ฟังดูแล้วก็น่าใจหาย อยากให้คุณผู้ชมทุกท่านดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ
New เค ซี Life แผนการตลาดสั้นง่ายได้ไวสม่ำเสมอ New เค ซี Life ใส่ใจในตัวคุณ